เข้าแผนไว้ในปี หกหก นะครับจะของงบประมาณไป สิบหก ล้านในการทำตลอดเส้นนะครับในช่วงปากทางเข้าก็จะมีเทศบาลกำลังทำอยู่ แปดแสน บาทโดยใช้งบเทศบาลเทคอนกรีตนะครับตอนนี้ได้ผู้รับจ้างเรียบร้อยแล้วกำลังปรับเกียร์แล้วก็จะได้ลงหินคุกเอ้ยได้ลงลงคอนกรีตนะครับจงช่วงปากทางเป็นช่วงของเทศบาล นะครับก็ในโอกาสนี้ขอเสียงพี่น้องเราได้ปรบมือขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการดังๆนะครับ และในโอกาสที่ท่านได้มาเยี่ยมพี่น้องคุ้มหลักแปดบ้านสระเพลงในวันนี้ก็ มันมีพี่น้องเราที่ที่ตกเกณฑ์ ที พี แมป นะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสได้ ถุงยังชีพมามอบเป็นกำลังใจให้กับบุคคลเหล่านี้ด้วยนะครับในโอกาสที่ท่านได้แวะมาเยี่ยมนะครับในโอกาสนี้ก็กลับเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้พบปะพี่น้องประชาชนครับผมกลับเรียนเชิญครับ
ครับท่านนายอำเภอสูงเนินนะฮะแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาอบตแล้วก็แขก มีผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้อง วันนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาเจอความจริงนี้ วันนี้มาทำกิจกรรมเรื่องของการไม่ใช้เงินสดที่ตลาดเทศบาลสูงเนิน ท่านนายอำเภอบอกว่าให้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนหน่อย ที่ บ้านสะเพงก็เลยถือโอกาสมามาก็นึกได้ว่าเคยมาเรื่องของ มันสำปะหลังใบด่างนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของอินทผลัม ที่นี่มีอินทผลัมดี ก็ขอบพระคุณมาค่ำหน่อยอย่าว่ากันนะฮะเพราะว่า กลับมาก็กว่าจะเสร็จงานตรงโน้นนะฮะ นะครับแล้วก็ตั้งแต่เช้านะเมื่อคืนก็ ไปอยู่กรุงเทพกว่าจะกลับมาก็ได้นอนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งเช้าก็ไปที่วัดพระนารายณ์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแล้วก็ไปสีคิ้ว แล้วก็เข้าไปในเมืองมีเวลาชั่วโมงหนึ่งก็วิ่งมาที่นี่นะครับ กลับไปเดี๋ยวก็มีงานอีกเยอะที่จะรอ อยากจะเรียนว่าเนี่ยให้เงินให้งบไปเยอะนะฮะ เพิ่งมีที่แรกที่มาบอกว่ามาขอบคุณผู้ว่านะไม่ใช่ที่นี่นะหมายว่าให้ไปหลายที่บางที่สี่สิบล้านห้าสิบล้าน เพราะฉะนั้น ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสูงเนินจะใช้งบเองปีหน้าเนี่ย มันอาจจะหนักไปมั้งผมว่าเนาะ ตัดซอยครึ่งหนึ่งแล้วไปขอ งบยุทธศาสตร์จังหวัดผมจะบรรจุแต่อาจจะต้องปีหกเจ็ด เนาะสิบหกล้านคนละแปดล้านเมื่อไหร่หรือนายกจะทำเองสิบหกล้านเลยเส้นเดียว
เอาเอามาจุไว้ก่อนกันเลยนะ
เอาบรรจุไว้ไหมถ้าบรรจุไว้เดี๋ยวผมจะทำแผนของปีหกเจ็ดเร็วๆนี้
เอาซอยนี้เลย
นะครับถ้าเอาประมาณสักแปดล้านหรืออะไรเนี่ยเพียงแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเดี๋ยวนายอำเภอต้อง เอ่อให้ทางหลวงชนบทคือผมไม่สามารถให้เงินทางอบตทำได้ ต้องให้เงินกับทางหลวงชนบทได้ ให้ทางหลวงชนบทมาช่วยประมาณการแล้วให้เขารับเป็นคนทำนะครับ ถ้าเขาไม่รับผมก็ให้ไม่ได้ นะเพราะให้ได้ส่วนราชการจังหวัดไม่สามารถให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาบอกว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้มีเงินกระจายอำนาจมาแล้ว นะครับลองไปให้เขาดูว่าไม่งั้นก็ สิบหกล้าน อบตออกแปด นะฮะจังหวัดออกให้แปดดีไหมหรือว่าไม่ดีหรอกจังอบตออกทั้งหมดเลยดีกว่า นะ นะฮะ แต่ของอบตอาจจะได้ ถ้าจะเอาแปดล้านอาจจะได้ปีหน้า แต่ถ้าปีอันนี้เอ่ออาจจะต้องเป็นหกเจ็ดเพราะปีหกหกเนี่ยงบของจังหวัดเสร็จแล้วนะครับ ถึงตอนนู้นก็เกษียณไปแล้วแต่ก็จะฝากถนนเส้นนี้ไว้นะครับเนาะแต่จะลองลองช่วยดู หกหกหรือหกเจ็ดจะเอายังไงถามถามกำนันเออถามนายก <coughs> นะครับพี่น้องก็ลำบากฟังท่านนายอำเภอพูดเนี่ยมันเป็นถนนที่มันใช้ลัดระหว่างสองฝั่ง แต่ใจผมเนี่ยมันยังค่อนข้างจะคดเคี้ยว ตรงตรงหน้าห้าศูนย์ห้า ถ้ามันมีวิ่งวิ่งปื๊ดตรงไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นมันจะมันจะสั้นมากขึ้นนะแล้วมันจะสะดวกมากขึ้น นะครับ ลองลองคิดดูว่าจะมีวิธีการอย่างไรว่าเราจะไปคุยไปพูดยังไงมันมันเคี้ยวคดเคี้ยวตรงนั้นใช่ไหมโค้งตรงนั้น ถ้ามีวิธีที่จะตัดตรงแล้วมันจะ สะดวกมากยิ่งขึ้นแต่สะดวกมากยิ่งขึ้นสิบล้อก็วิ่งมามากยิ่งขึ้น นะครับบางเส้นนี่เราไปทำดีๆไว้ สิบล้อไปวิ่งเสียหายหมดเส้นระหว่างสีคิ้ว <coughs> ไปวิไลเกษตรไปวอหยาดไปลาดบัวขาวหนีด่านตรวจฮะ เต็มไปหมดซ่อมเท่าไหร่ก็พังนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราสร้างขึ้นมาแล้วพี่น้องก็จะต้อง ช่วยกันดู นะครับอาจจะช่วยกันควบคุมมีป้ายมีอะไรเตือนไม่ให้รถใหญ่หนักเท่าไหร่เข้าเพราะว่า รถใหญ่พวกนี้เขา ถือโอกาสว่าทางไหนทางลัดเขาวิ่งทางนั้น ถ้าทางไม่ดีเขาไม่วิ่งเพราะว่าวิ่งลำบากแต่ถ้าทางดีแล้วเป็นทางลัดแล้ววิ่งเนื้อแป๊บเดียวเสียหายหมดนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องช่วยกันดูด้วย พี่น้องส่วนใหญ่บ้านอยู่แถบนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
อยู่ตำบลสูงเนินครับ
แถบนี้นะฮะ ก็ ความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆก็ดีเนาะมันมันมันไม่ไกลเมืองนะฮะ มีเรื่องอะไรจะจะร้องเรียนจะบอกผู้ว่าวิเชียรมีไหมฮะผู้ว่าวิเชียรช่วยได้ เขาให้โทรไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ด้วยนะฮะจะมีการช่วยไหมว่าไงครับพี่
ยืนเลยครับแม่ยืนเลย
นะ
หนูอยากจะให้รบกวนท่านไปดูคุ้งบ้านหนองโพน้อยค่ะ เพราะหนูอยู่มาก็ทางก็คือ ตอนนี้ยิ่งเละยิ่ง
ถนนเหรอ
เด็กนักเรียนไปโรงเรียน
พูดมาเลยท่านผู้ใหญ่ ท่าน
คุ้มบ้านหนองโพน้อยถนนใช่
ยิ่งยาก
ท่านท่านนายก
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ เด็กนักเรียนต้องปั่นจักรยาน หมู่ หมู่สิบสองจาก บ้านหนองโพคุ้งหนองโพน้อยตำบลสูงเนิน ไปหา ห้า
เอาหนึ่ง
เด็กนักเรียนไปยากอะค่ะ
หนึ่งเส้นท่านนายกไปช่วยดูด้วยเนาะ เอาเอา ท่านผู้ใหญ่บ้านนี้อยู่ไหมเนี่ยบ้านหนองโพ
มันอยู่ครับ
มันเป็นจังไง
ถ้ามันมันมันที่ว่าเป็นลูกรังอยู่ครับเป็นไอ้หินคุกหินคุกหินคุกก็จนมันเป็นติดก็มาเกียร์เก่าครับ
เป็นลูกรังอยู่
ร้อยต่อ
รอยต่อมาเกียร์เก่าครับ
อ๋อ
พอดีว่านักเรียนไปวิ่งผ่าน
แต่ถนนเขตแดนอย่างเงี้ยจะเกี่ยงกันทำเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องนายอำเภอคุยทั้งสองฝั่งเนาะ เนาะเอานายอำเภอคุยแล้วไปมีปัญหาอื่นอีกไหม อยากจะบอกว่าถ้าเปิดปัญหานี่เรื่องน้ำกับถนนนี่มีเป็นพันล้านก็หมดที่เดียว วันก่อนไปประชุมเรื่องน้ำท่วมของสูงเนินเนี่ย ถ้าทำจริงๆเนี่ยผมว่าต้อง สองพัน ล้าน นะครับ สองพัน ล้านแล้วเมื่อวานผมโทรไปหาคุณดวงเดือนแล้วบอกว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องเปิดตรงนั้นคุณดวงเดือนเขาเข้าใจแล้วก็บอกค่า
ครับ ครับ
นะฮะ เอาถนนเส้นนี้เรามีตรงไหนอีกฮะ ครับ
อยากได้ให้มันสุดถึงสายยี่สิบสี่อะค่ะ ตรงเนี้ย
ยี่สิบสี่
ไอ้ตรงนี้นะนะ
เดี๋ยวท่านนายกต่อให้เดี๋ยวท่านนายกต่อให้
ค่ะถ้า ตรงนี้เรายังไม่สุดแล้วหลุมมันลึก
เหลือเยอะไหมนายกเหลือไกลไหมเนี่ย
สามร้อยสี่ร้อยเมตรนะ
สี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร
สามสี่ร้อยเมตรเนาะ
รู้ถึง ถึงมิตรภาพ
นายกงบเหลือเยอะไหมเนี่ย ในในประหลัดมีใครประหลัดมาไหม
ขอผู้ว่าค่ะ หนูก็อยากได้ทั้งเส้นหนูในนามสมาชิกหมู่สองนะหนูก็อยากได้
สมัคร
อ๋อสมาชิก
ทั้งเส้น ค่ะ
แต่ถ้าทั้งทั้งเส้นนี้อย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าถ้าทั้งเส้นมันสิบ
ค่ะไม่บรรเทาแบบนี้ไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงนั้นหลุมมันลึกมากเดี๋ยวให้ผู้ว่าออกตรงนี้ก็ได้ค่ะจะได้เห็น
อ๋อมันเทา โอ้ทางดีๆทำไมไม่เอาออกอ่ะ ฮะไม่ออกทางไม่ดี วันก่อนไปที่ไหนเหมือนกันนะมันพาเอ๊ะเราว่าทำไมมันพาเราเรารู้ว่าเส้นไปอย่างนี้มันพาอ๋ออ้อมอ้อมมาก
อันนี้เห็นแล้วว่า
ที่ไหนนะฮะ
อันนี้ก็เห็นแล้วว่านิดนึง
อำเภออำเภอบ้านเหลื่อมฮะ จะไปเส้นนี้เราก็จำได้มันไปเส้นนี้มันไม่ได้นายอำเภอพามันไป ถามว่าพามาทำไมบอกว่าจะขอถนนเส้นนี้ว่างั้น โอ้ยไปชี้ดูในแผนที่ก็ได้ นายกเดี๋ยวนายกว่าไงเนาะให้นายกดูก่อน แล้วผมจะไปดูว่ามีเงินเหลือหรือเปล่านะฮะเราเมื่อกี้ไปสีคิ้วก็ เขาขอไปอีกหลายหลายโครงการเลยเงินอาจจะเหลือน้อยเต็มทีตอนนี้เนาะ
ขอขอแบบนี้ก็ได้ค่ะขอแค่บรรเทาเฉยๆเพราะมันหลุมมันลึกมากเวลาหลบมันหลบไม่ได้เลย
อ๋อ เอาสอบตเดี๋ยวคุยกันนายกแล้วนายกไปบอกพี่นะ ครับผมเอาคนอื่นนอกจากถนนแล้วมีเรื่องอะไรอีกมีเรื่องถนนกับน้ำอย่างเดียว เนาะ อื่นไม่มี นะครับ แต่ถนนมีความจำเป็น คนอีสานบ้านเราเห็นถนนเป็นเรื่องสำคัญ คนที่อื่นเขาหัวเราะว่าคนอีสาน เรื่อง น้ำไม่ค่อยสนใจเอาเรื่องถนนเรื่องพืชผลราคาเกษตรตกต่ำไม่ค่อยพูดเอาเรื่องถนน นะครับ แต่ตอนนี้หลายภาคเนี่ยนะฮะถนนไม่มีฮะ พืชผลราคาดีไม่มีใครไปเที่ยวไม่มีใครไปซื้อเพราะมันไม่มีถนน พี่น้องคนอีสานเนี่ยมี vision ดีมากนะฮะวิสัยทัศน์แรง แรงก็ไม่เป็นไร ราคาตกต่ำไม่เป็นไรถ้าถามความต้องการเอาถนน
สะดวกไว้ก่อน
วันนี้สะดวกครับทำให้บ้านเราเจริญเนี่ยพอมีพอมีถนนปั๊บมีคนมาลงทุนมีคนมาทำงานมีคนมาซื้อที่ ทำโน่นทำนี่บ้านเมืองมันมีงานมีการจ้างงาน นะครับ คนบางภาคเนี่ยไม่เอาถนนนะ จะเอาแต่เรื่องพืชผลราคาเกษตรซึ่งมันก็แก้ลำบาก ถนนก็ไม่เอา วันนี้การพัฒนาเขาเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานไม่มี โรงงานจะไปตั้งมันก็ต้องดูว่ามีถนนไหมมีไฟฟ้ามีประปาไหม พอไม่มีเขาก็ไม่มาพอไม่มาก็ไม่มีงานก็ลำบากแต่คนอีสานเนี่ย เอาถนนนะถึงบ้านตัวเองมีแล้วก็ตัดเอาอีกเอาอีกตรงถนนนี่ดีที่สุดในประเทศไทยคือถนนอีสานบ้านเรา นะครับ วันนี้พี่น้องไปดูทุกภาคนะครับไม่มีภาคไหนที่ถนนเป็นใยแมงมุมไปเส้นไหนไปเจอกันหมด คอนกรีตหมดนะฮะบางเส้นยังไปนู่น ติดเสาไฟจนไปตามไร่ตามนาไม่รู้ใครจะไปเดินเหมือนกันนะติดไปหมดที่อีสานบ้านเราเจริญขนาดนั้นแล้วจริงๆเพราะฉะนั้น วันนี้พี่น้องเดี๋ยวถนน เดี๋ยวท่านนายกไปช่วยกันดูผมไม่กล้ารับปากว่ามีเงินแล้วหรือเปล่าของผมเดี๋ยวพอไปแล้วจะหมดเนาะมันจะเสียคำพูดแต่เดี๋ยวรับไปดูนะฮะ แล้วเรื่องอื่นไม่มีแล้วเนาะทุกคนอยู่ดีมีแห้งมีเรื่องอะไร
ท่านว่า มีมีหมู่แปดนะครับ
เรื่องอะไรครับ
บ้านหลังหนึ่งเขาเป็นมีน้ำขังใต้ถุนบ้านน้ำไม่มีที่ระบายนะครับผม ครับที่ปอแพทย์ใต้ครับ
อ๋อ เจ้าของมาไหมฮะ
เจ้าของไม่มาครับแต่ เออเนี่ยเขาเขารู้ครับนี่
อย่างนี้มันต้องแก้ได้ท่าน
สาวพูดกับท่านนะผู้ว่าดิลูก
มันมันเป็นบ้านที่ว่าเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะแล้วเสร็จแล้วพอฝนตกมาน้ำก็จะไปท่วมขังตลอดเวลา
ที่การบ้านต่าง
แล้วคนที่อยู่ในบ้านนั้นมีสองคน มีพ่อกับแม่ที่พิการทั้งคู่
พิการ
อ๋อนี่ผู้ว่าวิเชียรช่วยได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละครับผม
อยู่ในเขตหรือนอกเขต
ใน
อยู่อยู่ในเขตครับ
อยู่ในเขต
ในเขตครับ
เขตอบตครับ
เทศบาล
เขตอบตครับผม
อยู่ในเขตอบต
เขตอบต
ครับ
อ๋อ นี่เราเข้าโครงการอบจก็ได้ ไอ้ บ้านผู้สูงอายุไหมฮะ
เออเป็น
ผู้สูงอายุครับพิการครับ
เอาพิการเข้าได้
จดรายละเอียดเดี๋ยวไม่เป็นไร ความจริงโทรไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นี่บอกรายละเอียดนี่เดี๋ยว
อ่าครับ ได้
จริงๆ
นะ
ครับผม
แล้วเขาเคยโทรไปแล้วทางผู้ว่าเคยให้ให้พมให้พมลงมาดูแล้ว
ที่ปอแพทย์ใต้
แล้วบอกเขาไหมเรื่องนี้
ก็พมมาสำรวจแล้วครั้งหนึ่ง
เห็น ครับ
อ๋อสำรวจ
ใช่ใช่
เข้าบัญชีไว้แล้วใช่ไหม
ไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เห็นเห็นว่ามาสำรวจแล้วแล้วไม่เห็นก็เงียบไปครับ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวจะไปเรียกดูบางทีเจ้าหน้าที่ก็อย่างนี้
ครับ ครับเพราะว่าผม ครับ
ผมพูดอยู่เสมอว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่ปลอบใจ
จบ
หมดแก้ปัญหาไม่ได้ก็บอกผู้ว่าบางทีมันผู้ว่ารับ
ครับผม
อยู่นู่นไหนที่ถนนใหญ่อะ
โทรศัพท์เองก็ได้ทุกเรื่องให้รับแทน
ครับผม
มันรู้ดีฮะปลอบใจเขาหมดผมบอกว่าถ้าเขาปลอบใจไม่ต้องเสียเวลาโทรมาหรอกเดี๋ยวมันต้องแก้ให้เขา
นั่นนะครับ
เนาะเดี๋ยวจะไปจัดการแล้วชื่ออะไรเราชื่อคนคนนั้น
ชื่อนายวิมลแสงอรุณ
เก่งเอาชื่อไปหน่อย
จบเลย
เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปแก้ไขเอามีเรื่องอื่นอีกไหม
เพราะผมให้ท่านสจ
นะครับ
ท่านสจก็ว่าเออเดี๋ยวเสนอให้สจชาตินะครับ
เสนอไม่มีประโยชน์หรอกเดี๋ยวต้องทำเลยนะสจก็มีนะนะ
แค่นั้นนะครับผมก็ว่านะครับ ครับผม
เนาะ
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะจัดการอย่างเงี้ยช่วยได้ผมยืนยันว่าผมได้ยินเนี่ยเขาต้องดีกว่าเดิมแน่นอนปัญหาต้องหมดไปอย่างเงี้ยผมยืนยัน นะครับ เนาะ เอาเรื่องอื่นมีอะไรไหม
ผมก็ ผมก็สมาชิกสภาของตำบลสูงเนินเหมือนกัน
เอานั่นแหละเป็นสมาชิกไม่เป็นสมาชิกคอยจำมันไว้เอาอะไรอีกไม่มีเรื่องก็หาจะมีเรื่องนะ
ช่วยช่วยชาวบ้านเลย
กราบเรียนถึงที่ว่าไอ้ตึงราคาปุ๋ยให้ชาวเกษตรได้ไหมคะ
อ๋อพยายามอยู่นะฮะพยายามอยู่
เพราะตอนนี้ปุ๋ยราคาแพง
รัฐบาลเพิ่งประกาศให้ขึ้นได้
ขึ้นอะไรคะ
ขึ้นราคาปุ๋ย แต่อยากบอกว่ามันหายไปตั้งแต่เดือนเดือนตั้งแต่ห้าเดือนที่แล้ว
โอ้ยกระสอบละพันแปด
นะครับ
แล้ว
มันบอกรัฐบาลบอกว่า อะไรเพิ่งเพิ่งอนุญาตให้ขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันขึ้นแล้วถ้าเราไม่ไปซื้อขึ้นมันบอกไม่มีเอากับมันราคาปุ๋ยเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ควบคุมนะฮะ แต่เดิมมันไม่ได้ควบคุมมันเป็นราคาแนะนำให้ขายเท่านู้นเท่านี้มันเพิ่ง
พอดีพอดี
เนี่ยประกาศตอนนี้ควบคุมแล้วให้ขึ้นได้ นะถ้าไม่ให้ขึ้นต้นทุนเขาขึ้น ของมันก็จะไม่มี นะครับ วันก่อนไปดูโรงงานผสมผสมปุ๋ยอยู่ที่จอหอนี่นะฮะไปดู เราก็ให้ไปถ่ายรูปไป ตรวจไว้หมดเลยว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณต้องขายจำนวนนี้ ไม่ใช่คุณเอาไปซ่อนไว้แล้วบอกไม่มีแล้วคนซื้อราคาแพงถึงจะมี แต่มันไม่มีไม่มากโรงงานผสมปุ๋ยที่จอหอนะครับตอนนั้นยังไม่ให้ขึ้นราคา นะฮะ วันนี้ให้ขึ้นแล้ว แต่ให้ขึ้นเนี่ยให้ขึ้นราคารัฐบาลคือให้ขึ้นนิดนึง
มีอะไรคุยออกสื่อวะเนี่ย
แต่เวลาราคาพ่อค้าขึ้นแล้วมันมากกว่านี้เพราะฉะนั้น พี่น้องก็จะลำบากเหมือนกันนะครับก็ไปเลือกดูเดี๋ยวผมว่า
อ่านี่ก็อบตด้วยนี่
ที่เราน่าจะเสนอ
ใช่ไหมสวัสดี
กับรัฐบาลคือให้รัฐบาลหาปุ๋ยราคาเป็นธรรมมาขาย
สวัสดีเอออบตด้วย
คือเราให้รัฐให้พี่น้องให้ทางพ่อค้านี่เขาเพิ่มราคา เราให้เพิ่มกระสอบละสิบบาทยี่สิบบาทแต่เขาต้องขึ้นกระสอบหนึ่งห้าร้อยหกร้อยเดี๋ยวนี้มันขึ้นสองเท่าเลยยูเรียจากแปดร้อยเดี๋ยวนี้เป็นพันหก ใช่ไหมฮะ มันขึ้นราคาหมด แต่ราคาเขาเสนอรัฐบาลเนี่ยเขาเสนอขึ้นกระสอบหนึ่งไม่กี่สตางค์ผมว่าเป็นไปไม่ได้พอเราไปหาซื้อราคานี้ไม่มี วิธีการก็คือว่าจะต้องขอให้รัฐบาลเนี่ยจัดหาปุ๋ยเช่นส่งมาทางสหกรณ์
มีอะไรก็พูดให้หมดเลยมีอะไรก็พูดให้หมดเลย
ส่งมาทางพาณิชย์ส่งมาทางเกษตรแล้วมาขายเนาะผมว่าเนาะ
อืม
อันนี้ขอบพระคุณครับเนาะ
อืมเดี๋ยว อ่ะ
เออลำบากเหมือนกันฮะชาวไร่ลำบากเหมือนกันครับลำบากจริงๆครับครับ
นั่นก็ให้ซี พี ขึ้นราคาเม็ดข้าวโพดก็ได้ค่ะ
ทางทาง ลำบากหมดเพราะว่าน้ำมันซึ่งมันเป็นพื้นฐานนี่ราคามันแพงนะวันนี้ก็ลำบากกันหมด เนาะ
อืม
เอาคุยไปเดี๋ยวไม่ได้ไปกลับไปหุงข้าวขออนุญาตมอบอันนี้คือเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นท่านนายอำเภอกรุณาหามาให้ สำหรับครัวเรือนที่ มีปัญหาเรื่องความตกเกณฑ์นะฮะแต่นั้นเป็นปัญหาเบื้องต้นวันนี้เป็นการมาเยี่ยมมายามเป็นการมาบรรเทาไอ้นี่มันแก้ปัญหาคนยากจนไม่ได้หรอกครับ นะมันทานได้สามวันสี่วันแต่การแก้ปัญหาคนยากจนเนี่ยจะต้องหางานให้หารายได้ให้ได้ วันนี้เราบอกว่าพี่น้องเดี๋ยวนี้มันหมดสมัยแล้วรัฐบาลก็ไม่มีเงินที่จะมาแจก นะครับแต่รัฐบาลจะช่วยคือหาอาชีพให้ วันนี้เขาให้ธกสเนี่ย โครงการสานฝันสร้างอาชีพ ให้พี่น้อง เอ่อไปกู้เงินรายละหนึ่งแสนบาทพี่น้องลองไปปรึกษาท่านนายอำเภอไปปรึกษาเกษตรไปปรึกษาประมงปศุสัตว์ดูนะครับ อันนั้นกู้ดอกเบี้ยราคาถูกด้วยแล้วก็เป็นกู้โครงการนี้หาอาชีพให้ นะครับพี่น้องอันนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้านะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอไพฑูรย์คนนี้เนี่ยนายอำเภอไพฑูรย์มหาชื่นใจเอาปรบมือให้หน่อย นะครับ แต่เรื่องแก้ปัญหาความยากจนอย่างผมบอกว่าอย่า อย่าคิดว่าท่านวันนี้ ถุงยังชีพแล้วแล้วก็มันไม่มีใครหายจน แต่พี่น้องต้องขวนขวายดูอาชีพว่าตัวเองบ้านตัวเองมีที่ที่จะทำไร่ไหมมีที่ที่มีสระน้ำจะเลี้ยงปลาได้ไหมมีพื้นที่จะเลี้ยงวัวได้ไหมไม่มีทุนไปขอที่ธกสรัฐบาลให้โครงการสานฝันสร้างอาชีพนะครับไปปรึกษาเขาอย่างนั้นนะครับ เนาะเอาเป็นครั้งแรกที่ผู้ว่าลงมาอยู่ในหมู่บ้านแล้วถามว่ามีปัญหาอะไรเอาขอบพระคุณปรบมือ ขอบคุณครับเดี๋ยวก็ได้แจกแล้วจะได้กลับครับขอบพระคุณครับสวัสดีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้นะคะมีถุงยังชีพทั้งหมดสองแถวนะคะค่ะเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะแจกให้กับทุกท่านเองนะคะไม่ต้องลุกนะคะค่ะ
อ่าไม่ต้องลุกอ่า
ค่ะแถวหน้าค่ะแถวแรกกับแถวที่สองนะคะ
แถวที่สองท่านนายอำเภอช่วยที่อ่า มา เอาครับผม ใบด่างยังมีอยู่ไหมใบด่าง
อันนี้ถึงใครนะคะ
ไม่มากใช่ไหม
นางวิลาวัน อ๋อ
ครับเนี่ย เดี๋ยวเดินจะปลูกน้ำ ขอขอบคุณฮะ
บัวจิตสีสม
เอา
อ๋อค่ะงั้นถึงแค่ตรงนี้นะคะป้า
เอา
ที่จะรับยกมือขึ้นเลยครับ
เอา
ที่จะรับ
เอา
ที่จะรับยกมือเอาแค่นี้นะเอามา
พ่อแม่เขาไปไหน นี่เหรอนี่พ่อแม่เหรอนี่แม่เหรอ
มีคนเอาเราคนนี้ก็ได้
เอา
ข้างหลังก็มี
เอานายอำเภอมอบเอา
เอารับจอ
เอา แล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ เอารับเด้อยาย
ยังไม่เห็น เคยเห็นผู้ว่าไหมเคยเห็นไหม ไม่เคยเห็น นะ นายอำเภอก็ไม่เคยนายอำเภอเพิ่งมา นายอำเภอเพิ่งมาเนาะใครเคยเห็นผู้ว่ามาก่อนเนี่ยยกมือหน่อย
ใครเห็นเห็นผู้ว่ามาก่อน
ใครเคยเห็นมาก่อนเนี่ยยก
ใครเคยเห็นผู้ว่าคะยกมือก่อนนะคะวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาเลยนะคะ เคยเห็นเคยเห็นค่ะเคยเห็นค่ะ
เห็นประจำ
อ่าเดี๋ยวนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าด้วยนะคะวันนี้ค่ะผู้ว่าวิเชียรพูดได้นะคะมาพบปะพี่น้องทุกท่านค่ะ
เนาะ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันเนาะไปไปมามาอยู่เนาะ เนาะ เสียดายวันนี้ไม่ได้เสื้อหมดจากสีคิ้วซะก่อนเมื่อกี้ถามอยู่ไม่ได้เอาเสื้อติดมาขอบคุณไว้โอกาสหน้าเนาะ โอกาสหน้ามาเยี่ยมกันใหม่ เอาเลยไหม มามามาลูกมา